สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะฮะ วันนี้นักเรียนคงจะเห็นสถานที่แปลกๆนะครับ ครูจะมาสอนในเรื่องของระบบนิเวศวิทยานะฮะที่เราได้เรียนรู้กันไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว สำหรับวันนี้ก็เป็นสถานที่จริงเลยนะฮะครูอยู่ในป่านะฮะ ระบบนิเวศวิทยานะก็คือระบบที่มีสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตที่อาศัยอยู่รวมกัน ในที่ใดที่หนึ่งนะครับ ตอนนี้ครูอยู่ในสวนในป่านะฮะอยู่ที่ อำเภอสูงเนินจังหวัด นครราชสีมานะฮะ ที่ครูจะให้ดู ต่อไปนี้นั่นก็คือ ในป่าจริงๆเลยนะครับก็จะมี สัตว์เล็กสัตว์น้อยอาศัยอยู่นะฮะอยู่ร่วมกันมากมายเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จริงๆแล้วมันก็ไม่เห็นสัตว์เท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันก็กลัวครูเหมือนกันมันเห็นแล้วมันก็วิ่งหนีนะฮะ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับอันนี้ ครูอยู่ใต้ต้นตาลใต้ต้นตาลนักเรียนเห็นไหม นะต้นตาลนะครับ โอ้ลูกตาลเยอะเลย นะครับ ลูกตาลที่หล่นมาเนี่ยหล่นเองนะฮะเดี๋ยวเขาก็จะย่อยสลายกลายเป็นปุ๋ยนะครับให้กับต้นไม้ต่างๆนะครับ เมื่อสักครู่ครูเจอตะขาบแต่ทีนี้มันหนีไปแล้ว นะฮะอันนี้คือ ที่ ต้นตาลใต้ต้นตาลนะครับเขาก็จะร่วงลงมาเองนะฮะ อันนี้คือระบบนิเวศนิเวศหนึ่งนะของ ในสวนที่ นครราชสีมานะครับ นักเรียนจะสังเกตได้ว่าในพื้นที่ตรงนี้ มีความชุ่มชื้นพอสมควรเนื่องจากใกล้เขื่อนริม ลำตะคองนะครับ แต่ที่ครูไปถ่ายทำตอนนี้แดดร้อนมากนะฮะ แดดร้อนมาก ที่นักเรียนเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ มันเป็นแหล่งน้ำธรรมชาตินะฮะ แต่ตอนนี้ได้แห้งตื้นเขินนะครับ แล้วครูก็ได้เจอนะฮะ รอยเท้าสัตว์ หลายชนิดนะครับ ที่อาศัยอยู่บริเวณนี้ นะครับ นี่คือบัวนะฮะบัว ที่ครูถ่ายนี่คือแหล่งน้ำนะครับ แต่เนื่องจากตอนนี้ตื้นเขินมากนะฮะ มันก็เลยไม่มีน้ำให้เห็น แต่ก็มีรอยเท้าสัตว์หลายๆชนิดนะฮะที่มากินนะครับนักเรียนเห็นไหมลูก นี่คือระบบนิเวศนิเวศหนึ่งนะฮะ ในตามธรรมชาติเลยนะครับ ไม่ได้มีการปรุงแต่งอะไรเลยนะฮะ สำหรับที่นักเรียนเห็นตอนนี้นะครับ ก็คือสภาพแห้งแล้งของ ในไร่นะฮะซึ่งมีการเผา นะครับ เพื่อที่จะทำการเกษตร ซึ่งการเผานี้ก็เป็นการทำลายระบบนิเวศอย่างหนึ่งนะฮะสัตว์เล็กสัตว์น้อยที่อยู่บริเวณนี้ก็จะล้มตายไปเนื่องจากว่าไฟนะฮะเกิดการเผาไหม้ เนื่องจากเกษตรกรนะฮะเขาก็ต้องเผาวัชพืชทั้งหลายเพื่อที่จะ ไถ กลบนะครับ แล้วก็ ให้ พื้นดินนะฮะโล่ง ไม่มีวัชพืชนะครับ นักเรียนจะสังเกตได้ว่ามีความแห้งแล้งมากเลยนะ ระบบนิเวศนี้เสียไปหมดเลยนะครับ นะฮะ นักเรียนดูนะฮะดูเอาเองนะครับ เป็นการเผาจงใจนะฮะจงใจเผาใน ไร่ครับทำให้ระบบนิเวศบริเวณนี้ เสียหายไปโดยสิ้นเชิงนะครับ สัตว์เล็กสัตว์น้อย ตายไปเป็นจำนวนมากนะครับ เนื่องจาก เกษตรกรรู้เท่าไม่ถึงการจริงๆจะว่ารู้เท่าไม่ถึงการก็ไม่ใช่นะครับ มันเป็นการเผาเพื่อที่จะเอาประโยชน์ของตัวเองมากกว่า ถามว่าจริงๆไม่เผาก็ได้ไหมก็ได้นะฮะแต่เขาอาจจะ เสียต้นทุนเยอะนะฮะ นี่ครับ นักเรียนเห็นไหมฮะ แห้งแล้งมากนะครับ ระบบนิเวศเรามาสรุปกันเลยนะครับ สรุปในเรื่องของระบบนิเวศวิทยานะฮะระบบนิเวศวิทยาก็คือการอยู่ร่วมกันระหว่างสิ่งมีชีวิตและก็ไม่มีชีวิต อาศัยอยู่ในบริเวณใดบริเวณหนึ่งนะครับ ทีนี้ระบบนิเวศวิทยาจะอุดมสมบูรณ์ได้หรือไม่นั้นนะครับก็ขึ้นอยู่กับสภาพพื้นที่ของแต่ละที่นะฮะ แล้วก็มีระบบนิเวศที่เสียหายซึ่งเกิดจากการกระทำของมนุษย์ เมื่อกี้นี้นักเรียนได้เห็นวิดีโอไปแล้วนะครับ มีการแผ้วถางนะการเผาทำลายวัชพืช ทำให้สัตว์เล็กสัตว์น้อย ที่อยู่ในวงจรของระบบนิเวศวิทยานั้นเสียหาย แล้วก็ล้มตายไปเป็นจำนวนมากทำให้บริเวณนั้นนะพื้นที่ก็จะ มีความแห้งแล้งนะครับ ในขณะเดียวกันอีกพื้นที่หนึ่งที่ติดกันที่ไม่มีการทำลาย ก็จะมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ เป็นแหล่ง อาหารของธรรมชาตินะครับ แล้วก็เป็นแหล่งอาหารของมนุษย์เราต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ไม่มีงานให้นักเรียนทำนะครับ เพียงแต่ว่าให้นักเรียนได้ดูในเรื่องของความแตกต่างระบบนิเวศที่สมบูรณ์กับระบบนิเวศที่ไม่สมบูรณ์นะครับ นะฮะนักเรียนอาจจะไม่เห็นหน้าครูนะเพราะว่าครูใส่หมวกเนื่องจากอากาศร้อนมากนะครับ ร้อนจริงๆนะฮะครูก็ต้องขอใส่หมวกแล้วก็ขอ ลาเพียงเท่านี้ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าเราค่อยพบกันในเรื่องอะไรนั้น เราค่อยว่ากันอีกทีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ